สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวกล่องสุ่ม yaya กล่องที่สามนะคะ รอบนี้คือหวังแค่สองตัวนี้แล้วกับมังคุดนะคะ คือถ้าใครนึกไม่ออกว่าจะคล้องอะไรสามารถคล้องบัตรของตัวเองได้นะคะ นี่น่ารักมากเลย ก้านน้องหายไปจากหัว ไม่รู้หลุดไปไหน ส่วนตัวนี้เราก็จะเก็บไว้เล่นที่บ้านนะคะ คือน่ารักมาก แต่ว่ากล่องนี้คือคาดหวังที่สุดแล้ว นี่ ตอนแรกว่าจะไม่อ่านแล้วนะคะ แต่ว่า มาคิดว่ามาอัดดีกว่า เพราะว่ายังมีคนที่รอลุ้นกับเราอยู่ <coughs> ส่วนตอนนี้นะคะ อยากได้สตรอเบอรี่กับพีชที่สุด ส่วนมังคุดก็ลองนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่สาม ใครเคยได้ secret แล้วบอกหน่อยนะ อยากได้อะอยากรู้เป็นไง นี่ก็จะมีฉีกแบบ ก็ยังเหมือนเดิมอะ ทำซิปมาเพิ่มมากกว่านี้ได้ไหม มันแกะยาก นี่ทุกคน กล่องคือน่ารักมากอะ เฮ้ย รอบนี้ไม่เห็นการ์ดนะ แต่มันอยู่อย่างนี้ อาจจะเป็น อาจจะเป็นน้องส้ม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 หรือไม่ก็น้อง พลับ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะคะเรียกผิดขออภัย นี่ อยากได้ ถ้าได้ก็อยากได้พับ มา จับดูก่อนเผื่อมีก้าน จะรู้ไหมนี่ตรงไหนหัวตรงไหนตัว รู้สึกเหมือนไม่ใช่แล้ว <coughs> มาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ อุ๊ย แอบดูสีก่อน ขอลอง สีส้ม นี่ ทุกคนเห็นไหมน่าจะไม่เห็น ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาแกะลุ้นไปพร้อมกันเลย สีส้ม ขอลูกพับเถอะ มันมีก้านรู้เลยตรงนี้ <gasps> ส้ม น้องส้ม นี่ทุกคนเนี่ยมันมีก้านนะ เฮ้ยขนนุ่ม น่ารักขนนุ่มโอ้ยทุกคนดูแก้มน่ารักมากเลยอ่ะเป็นโบ <coughs> แล้วตรงนี้มันถอดได้นะเราลืมบอกแต่ว่า อาจจะถอดยากหน่อยมันต้องหมุนนี่ เดี๋ยวเราถอดให้ดูแต่ว่าอาจจะถอดยากหน่อยนะคะ โอ้ทุกคนทำไมถอดยากจัง พอตอนแรกเรามีนี่ไงได้แล้วนี่ แล้วก็ถ้าใส่ก็มองดูดีๆนะคะแล้วก็ แล้วก็กดหมุนไปเรื่อยๆ ถ้าจะให้แน่นๆต้องหมุนหลายๆรอบโอ้ขนหลุดเลย อืมขนหลุดเต็มมือเลย อันนี้น่าจะแบบ <coughs> กิ้งตาได้ทุกตัวนะคะเพราะว่าสุ่มมานี่ก็กิ้งทุกตัวเลย <coughs> คือแบบเนี่ยทุกคนอยากได้สตรอเบอรี่กับพีชได้สองหวังอ่ะ <laughs> แต่ว่าก็ พอได้นะก็น่ารักอยู่ หมุนติ้งตริวมาตีติ้งติ้ง นี่ได้แล้ว ทุกคนก็ยังกิ้งตาได้เหมือนเดิมนะแต่ว่าต้องเล่นตาน้องบ่อยๆจะได้กิ้งง่ายๆนี่ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะฝืดนิดๆหน่อยๆ นี่นั่นแหละตรงตรงนี้ นี่สองตัว ตาเหมือนกันเลยดีจะรักไหมทุกคน นี่เดี๋ยวถอดอีกตัวหนึ่ง นี่นะคะจะถอดอีกตัวหนึ่งมาให้ทุกคนดู นี่ สามตัว โอ้ย อืม น่ารักไหม นี่ อันนี้นะตามจริงตัวนี้มีก้านนะคะ หรือจะถ่ายทอดก้านมาให้กัน <laughs> จะน่ารักนี่ นี่อันนี้คือ อันนี้เป็นแก้มดาวนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น แก้มแบบออกดนตรีดนตรีนี่ คือตัวนี้กิ้งตาง่ายมากทุกคนคือลื่นมากเนี่ย นี่มีเสียงปลา คือแบบทุกคนดูดิ สามตัว น่ารักไหม คือสำหรับใครที่ ไม่รู้จะแขวนอะไรก็ พกติดเสื้อแขวนตรงกระเป๋าเสื้อนักเรียนตรงนี้ได้ค่ะ เพราะว่า เราก็แขวนเหมือนกัน แต่ว่าเอาไว้แค่ตัวเดียวพอ เพราะว่าเดี๋ยวหายเก็บไว้ อืม วันนี้ก็